อย่าฉุนเฉียวเมื่อคนพบความสำเร็จในทางของเขา หรือเมื่อคนทำตามแผนชั่ว ไม่รู้ว่าพี่น้องกับผมเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่านะครับที่เมื่อเห็นคนที่ทำชั่วแล้วได้รับแต่ผลดีนะแต่คนดีกลับรับผลชั่วที่คนอื่นทำมาความสุขของเราอาจจะหายไปเมื่อเห็นสิ่งที่เราคนเหล่านั้นเนี่ยได้รับแล้วก็เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับไม่ยุติธรรมดังนั้นวันนี้ผมอยากจะชวนพวกเรานะครับ จะมีความสุขท่ามกลางคนชั่วเหล่านี้ที่เราได้เห็นนะครับมาดูกันว่าพระธรรมสดุดีเนี่ยตอนนี้ได้บอกเคล็ดลับหรือให้แนวทางอะไรกับเราบ้างเพื่อทำให้เราเองมีความสุขได้ตามมากันนะครับ
CGNTV.
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์นะครับ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมสดุดี บทที่ 37 ข้อ 1 ถึง 11 ด้วยกันครับ
สดุดีบทที่ 37 ข้อ 1 ถึง 11
อย่าฉุนเฉียวเพราะคนทำชั่ว อย่าอิจฉาคนทำผิด เพราะไม่ช้าพวกเขาจะเหี่ยวไปเหมือนต้นหญ้า และแห้งไปเหมือนพืชที่เคยเขียวสด จงวางใจในพระยาเวห์และจงทำความดี จงอาศัยอยู่ในแผ่นดิน และจงชื่นบานกับความปลอดภัย จงปิติยินดีในพระยาเวห์และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน จงมอบทางของท่านไว้กับพระยาเวห์จงวางใจในพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงช่วยท่าน พระองค์จะทรงให้ความชอบธรรมของท่านปรากฏอย่างความสว่าง และให้ความยุติธรรมของท่านปรากฏอย่างเที่ยงวัน จงสงบอยู่ต่อพระยาเวห์และเพียรรอคอยพระองค์ อย่าฉุนเฉียวเมื่อคนพบความสำเร็จในทางของเขา หรือเมื่อคนทำตามแผนชั่ว จงระงับความโกรธ และละความพิโรธ อย่าฉุนเฉียว มีแต่จะชั่วไป เพราะคนที่ทำชั่วจะถูกตัดออกไป แต่ผู้ที่รอคอยพระยาเวห์จะได้แผ่นดินเป็นมรดก ยังอีกหน่อยหนึ่ง คนอธรรมจะไม่มีอีก แม้จะมองดูที่ของเขาให้ดี เขาก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่คนที่ถ่อมใจจะได้แผ่นดินเป็นมรดก และจะปิติยินดีในความสมบูรณ์พูนสุข
มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ความทุกข์ หรือความสุข อยู่ที่ผู้นั้นเลือกที่จะมี หรือเลือกที่จะมองหา จากสถานการณ์แวดล้อมที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะทำให้หลายคนต้องการกำลังใจต้องการความหวังใจและต้องการความมั่นใจในการดำเนินชีวิตต่อไป ซึ่งพระคำของพระเจ้าเนี่ยก็ได้ให้ คำตอบนะแล้วก็ให้แสงสว่างในการนำทางพวกเราให้ผ่านพ้นวิกฤตแล้วก็ประสบความสุขความสำเร็จพร้อมกับได้รับการอวยพระพรจากพระเจ้าที่พระเจ้าได้เตรียมเอาไว้ให้แก่พวกเราทุกคนนะซึ่งเป็นคนของพระเจ้า ผู้ซึ่ง เลือกที่จะมีความสุขท่ามกลางความยากลำบากหรือท่ามกลางคนไม่ดีทั้งหลายนะครับในฐานะที่เราเองเป็นคนของพระเจ้าที่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าอยู่แล้วนะครับ เป็นบุคคลที่พระเจ้ามีพระประสงค์และต้องการให้เรามีความสุข เราจึงต้องเลือกที่จะมีความสุขตามพระประสงค์ของพระเจ้าแต่คำถามก็คือว่าและเราเองจะเลือกที่จะมีความสุขได้อย่างไร จากพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับ ได้ให้3สิ่งนะเพื่อจะช่วยทำให้เราเองนั้นเกิดความสุขจากพระธรรมสดุดีบทที่37ข้อ1ถึง11ด้วยกัน3สิ่งที่ทำให้ชีวิตของพวกเราที่เป็นคนที่พระเจ้าอวยพรมีความสุขสิ่งแรกเลยนะต้องตระหนักถึงสิ่งที่มีนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้พวกเรามีความสุขได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแน่นอนเลยล่ะผมสามารถทำให้พี่น้องมีความทุกข์ได้หากเราเอง กลับไปมองว่าเราไม่มีอะไรนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราค้นว่าเราไม่มีอะไรเหมือนเขาอ่ะความทุกข์จะมาทันทีเลยแต่ในฐานะของคนของพระเจ้าวันนี้ถ้าเราเองอยากจะมีความสุขเราต้องหันกลับมาตระหนักรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เรามี เรามีสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐก็คือพระเจ้านั่นเอง ในข้อที่4นะครับบอกกับเรารู้ว่าเรามีพระเจ้าผู้ซึ่งเราเองสามารถชื่นชมยินดีในพระองค์ได้พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงแสนดีดังนั้นพระองค์เองพระเจ้าที่ทำให้เราเกิดความชื่นชมยินดีในข้อที่3แล้วก็ข้อที่5บอกกับเราอย่างนี้ว่าพระเจ้าเรามีพระเจ้าผู้ที่เราไว้เนื้อเชื่อใจได้พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงน่าเชื่อถือดังนั้นเราเองจะไม่จำเป็นต้องทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย ที่สำคัญเราต้องตระหนักรู้บอกให้เราเองรู้ว่าเรามีใครบอกกับตัวเองเรามีพระเจ้าผู้ซึ่งเราแน่ใจได้เลยว่าพระองค์เองทรงสัพพัญญูรู้ทุกสิ่ง รู้ในความต้องการของเราอันนี้อยู่ในข้อที่6นะครับแล้วก็ในข้อที่6ตอนปลายก็บอกว่าและเราเองก็มีพระเจ้าที่เราสามารถหวังใจในความเที่ยงตรงยุติธรรมได้พี่น้องที่รักครับจะมีคนมากมายที่ดีขึ้นตามทางชั่วของเขาจิตใจของเราก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมแล้วก็ท้อใจกับการที่เราเองจะยังคงอยู่ในความดีต่อไปแต่วันนี้บอกตรงๆนะครับหยุดไปมองสิ่งที่เขาเองกำลังมีอยู่ซึ่งอีกไม่นานมันก็จะสลายไปแต่จงมองว่าสิ่งที่เรามีคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินอยู่ในความถูกต้องที่ดีงามเรายังมีพระเจ้า นะครับอันที่สองนะสิ่งที่สองที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขวันนี้นะ เรามองสิ่งที่เรามีไปแล้วถ้าอย่างนั้นให้เราเองขอบคุณในสิ่งที่เรามีด้วยนะครับ พี่น้องที่รักครับชีวิตของเราไม่ค่อยมีความสุขเพราะเราเองไม่รู้สึกขอบคุณหรือเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีนะ พระเจ้าเองนะครับ ต้องการให้เราเองขอบคุณในสิ่งที่เรามี กับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เราต้องขอบคุณว่าพระองค์เองได้ประทานพระองค์เองให้แก่เราเป็นการดีนะครับที่เราเองจะทำการขอบคุณพระเจ้าเป็นการดีที่เราเองนั้นจะเชื่อฟังพระเจ้าที่จะทำในเรื่องนี้ นะครับก็คือการดีทั้งหลายนะ เราจำเป็นที่จะต้องขอบคุณในสิ่งที่เรามีคือสิ่งนั้นจะทำให้เราเองนั้นจะดำรงชีวิตอยู่ได้ในข้อที่3กำลังบอกนี้ เมื่อเราเองได้ขอบคุณพระเจ้าเราเองดำเนินชีวิตอยู่ในทางที่ดี เราขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงประทาน ให้เราอาศัยอยู่อย่างปลอดภัยในแผ่นดินนะ และพระองค์เองทรงคุ้มครองดูแลเรานะครับงั้นพระเจ้าเองก็อยากให้เราเองขอบคุณพระองค์เพราะว่าการปกป้องการพิทักษ์รักษา การช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าทำให้เราเองเกิดความชื่นชมยินดีดังนั้นวันนี้นะครับที่ชีวิตของเราห่อเหี่ยวเพราะเราเองไม่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่พระเจ้าทำให้ วันนี้เราน่าจะได้มีโอกาสขอบคุณพระเจ้าสำหรับ อะไรบ้างที่จะทำให้เราเองมีความสุขมากขึ้นสิ่งที่เรามีอยู่เรามีตาใช่ไหมครับ เราจะขอบคุณพระเจ้าได้ที่พระองค์ประทานการมองเห็น เรามีร่างกายที่สมบูรณ์นะแม้มันอาจ จะต้องเสริมเติมอะไรกันเข้าไปบ้างนี่นะแต่มันก็ทำให้เราเองสามารถใช้มันในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข วันนี้นะถ้าวันนี้แค่ฝุ่นผงเข้าตาเราก็คงจะรู้สึกไม่มีความสุขแล้วใช่ไหมวันนี้สายตาเราใช้ได้ดีก็ขอบคุณพระเจ้าร่างกายใช้ได้ดีไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเริ่มขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่มีเราเองก็จะเริ่มมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ อันที่3เราจะมีความสุขมากขึ้นหากเราไม่วอกแวกไปตามสิ่งที่รบกวนดึงดูดใจของเราแต่เรากลับโฟกัสในสิ่งที่เราอยากมีนะ ดังนั้นในข้อที่1ข้อที่2แล้วก็ข้อที่7ถึง11เนี่ยบอกกับเราเลยนะครับให้เราโฟกัสในสิ่งที่เราอยากมี ด้วยการสงบคอยท่าพระเจ้าในข้อที่7บอกกับเราอย่างนี้ครับจงสงบต่อพระเจ้าและเพียรรอคอยพระองค์ เราเองให้เราโฟกัสกับสิ่งที่มีแล้วเราเองได้แจ้งกับพระเจ้าไปแล้วเรารู้แน่ๆว่าสิ่งที่เราต้องการนะจะมาจากพระเจ้าดังนั้นเราก็รอคอยไม่วอกแวกไม่ต้องหาวิธีอื่นนะพึ่งพาพระเจ้าด้วยความแน่ใจว่าในสิ่งที่ดีเหล่านั้นนะจะมาจากพระเจ้าอย่างแน่นอนและเป็นการตอบตามความต้องการของเราเราต้องโฟกัสในสิ่งที่เราอยากมีนะมันจะมาถึงเราแน่ๆด้วยการถ่อมใจในข้อ11นะครับแล้วก็โดยการเลือกที่จะมีความสุขนะงั้นความสุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเลือกมันเป็นทางเลือกนะครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันไม่ใช่เดินเดินไปแล้วเราไปชนความสุขมันถึงติดตัวกลับมานะครับความสุขเป็นเรื่องที่เราเลือกที่จะหาแล้วความสุขนั้นจะมาจากพระสัญญาของพระเจ้าที่เราแน่ใจว่าพระเจ้าจะทำให้มันเกิดขึ้น อย่านะ พระเจ้าเตือนเรื่องนี้ไว้ก่อนเลยว่าอย่าหรือมีความหมายคำว่าระงับมันมีความหมายว่า สิ่งนั้นนะครับเป็นความรับผิดชอบของเราเองที่ต้องเลือกหากเรากำลังโกรธฉุนเฉียวไม่พอใจ กับการได้รับผลประโยชน์ของคนชั่ว พระเจ้าบอกเลยว่าหยุดซะนะเพราะอะไรครับมิฉะนั้นเราอาจจะต้องชั่วไปเหมือนกับเขานะพระคัมภีร์กำลังเตือนพวกเราว่า ไม่เตือนพวกเราไม่ให้เราเป็นเหมือนเขาไม่งั้นถ้าเกิดเราปล่อยให้มัน มีใครไหมครับที่เมื่อเพลิงตกลงมา ในตัวของเราเองนั้นจะปล่อยให้มันอยู่บนตัก ไม่มีใช่ไหมครับดังนั้นการที่มองคนอื่นแล้วก็ไม่พอใจหรือรู้สึกอิจฉาคนชั่วที่ได้ดีเนี่ยมันคือเพลิงที่เผาตัวเองด้วยนะครับดังนั้นจัดการมันออกไปซะ แล้วก็พระเจ้าบอกว่าเพราะคนทำชั่วนะจะต้องถูกตัดออกไป คำถามคือใครคือคนทำชั่ว ก็คือคนเหล่านั้นนะครับที่ต่อต้านต่อสู้ขัดขืนขัดขวางต่อพระประสงค์ของพระเจ้า เมื่อคนทำชั่วนะครับดูชีวิตจะดีขึ้นดูว่าชีวิตของเขาเองจะมีแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองจริงๆแต่มันพระคัมภีร์บอกเลยในข้อที่10บอกว่ามันจะมีมาและมันจะอยู่ได้ไม่นาน เราจะเห็นมัน สำแดงถึงความเจริญความสุขได้แป๊บเดียวและมันจะจากไปที่สำคัญพระคัมภีร์บอกกับเราว่าเมื่อคนดีที่พระเจ้าเองสั่งให้หยุดอิจฉาหยุดโมโหหยุดฉุนเฉียวอารมณ์เสียหยุดโกรธนะหรือทำตัวเป็นศัตรูกับคนชั่วที่ได้ดีเนี่ย ถ้าเราเองไม่หยุดนะครับพระคัมภีร์เตือนว่าในข้อที่8เราจะกลายเป็นคนชั่วนั้นและจะพลอยพินาศไปพร้อมกับเขานะดังนั้นเนี่ยหยุดโฟกัสว่าเขามีอะไรมาโฟกัสว่าเราอยากมีอะไรแล้ว เชื่อว่าพระเจ้าเองจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นไม่ว่าใครจะขึ้นหรือจะลงก็เป็นเรื่องของเขาแต่ส่วนเรานั้นจะต้องสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงเป็นหัวไม่ใช่หางเป็นคนต้นไม่ใช่เป็นคนปลายแต่ถ้าเราเองไปให้สิ่งที่เขาสำเร็จนั้นมากระทบชีวิตของเราเมื่อเราเองกลายเป็นคนชั่วเหมือนจากเขาเราเองก็จะตกต่ำด้วยนะครับดังนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเป็นผู้ที่พระเจ้าอวยพรเราอยู่แล้วนะถูกเรียกว่าเป็นผู้ที่รับการอวยพรเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องดำเนินชีวิตอยู่ในความผาสุกจากพระเจ้างั้นเราเลือกที่จะมีความสุขได้หากเราเลือกที่จะมีความสุขได้เราจะทำยังไงนะครับอันแรกเลยตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เรามีแล้วมีใครเรามีพระเจ้านะครับให้เราขอบคุณในสิ่งที่เรามีกับสิ่งที่พระเจ้าได้อวยพรเรามาหมดแล้วนะแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่อยากมีคือสนใจว่าเราต้องการอะไรไม่ใช่ว่าใครได้อะไร ขอพระเจ้าเมตตาทั้งพี่น้องและผมนะครับและไม่ว่าเราจะเจออะไรก็มาก็ตามนะเวลานี้ขอให้เราเลือก ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่คุกคามทำลายเราเลือกได้ที่จะมีความสุขเหนือการคุกคามนะ หยุดเลยนะครับหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หยุดใส่ใจมองสิ่งที่คนอื่นมีหยุดในการที่จะมองความสำเร็จของคนอื่น แล้วอยากให้พวกเรากลับมาเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้ากับสิ่งที่วันนี้เรามีเราเป็นและเราเองกำลังจะได้ ขอพระเจ้าเมตตาทั้งพี่น้องและผมนะครับอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รักขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสัตย์ซื่อทรงยุติธรรม เป็นพระเจ้าผู้ทรงรู้เห็นทุกสิ่งเป็นพระเจ้าที่คาดหวังและไว้ใจได้ ขอได้โปรดยกโทษให้แก่ข้าพระองค์ด้วยที่บ่อยครั้งข้าพระองค์ทั้งหลาย ทั้งพี่น้องและตัวของข้าพระองค์เองอาจจะมีความรู้สึกไม่พอใจ มีความรู้สึกโกรธ คนที่กำลังได้รับผลประโยชน์ที่ดีจากการคดโกงจากความชั่วจากการกระทำชั่วของเขายังคงมีปกติสุขดีแต่พวกเราที่เป็นคนที่เชื่อฟังและก็ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้ากลับถูกรังแกและไม่ได้รับผลที่ดีกลับคืนมาในเวลานี้พระองค์เจ้าขอได้โปรดอภัยให้แก่พวกเราด้วยอย่าให้เราเองได้หมิ่นประมาทความยุติธรรมของพระองค์เลยดังนั้นขอปกป้องใจของเราที่เราเองจะไม่คิดโกรธคนเหล่านั้นหรือฉุนเฉียวหรืออิจฉาคนเหล่านั้นเพราะเกรงว่าเราจะกลายเป็นคนชั่วอีกคนหนึ่งในท่ามกลางพวกเขาและทำให้ภัยพิบัติมาสู่ชีวิตของพวกเราเอง ดังนั้นพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์ทรงประทานพระพรให้แก่เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นมรดกของข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์ได้ครอบครองเอาไว้ขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่ดีที่พระเจ้ากำลังประทานให้แก่พวกเราตามความต้องการขอช่วยพวกเราจะโฟกัสที่พระองค์รอคอยพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่จะตอบคำอธิษฐานของเราในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน
อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลจากรายการ Living Life เพียงคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ว่าได้รับอะไรจากการเฝ้าเดี่ยวกับรายการ Living Life ตลอดทั้งปีนี้บ้าง พร้อมใส่แฮชแท็กว่า #กิจกรรม Living Life ขอบอกอีกครั้งนะคะว่าอย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 ธันวาคมนี้ 2565 เท่านั้น และจะมีการประกาศผลผ่าน Facebook cgntv thai ในวันที่ 21 ถึง 24 ธันวาคม 2565 คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ
อยากเชิญชวนพวกเรานะครับมาร่วมสนุกกันนะครับโดยการคอมเมนต์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้นะครับว่าได้อะไรจากการเฝ้าเดี่ยวกับ Living Life บ้างนะครับแล้วก็อยากชวนพวกเรานะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของ CGNTV ไทยนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับสวัสดีครับ